สวัสดีครับ ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับผมวันนี้ก็ มีกล้องเข้าใหม่มานะครับผม กล้องฟิล์มเข้าใหม่มานะครับ วันที่ อะไรวะวันที่ 10 นะฮะตุลานะครับผม2563นะครับก็ตัวนี้เลยครับตัวแรกนะครับเป็น Konica C35 ครับตัวนี้ทำงานเต็มระบบนะครับผมนี่ นะครับผม สภาพก็ถือว่าสวยนะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับโดยธรรมชาติก็ถือโอเค COA มาแล้วนะครับผมนี่นะครับ Rangefinder ชัดนะครับผม Rangefinder ชัดเจนนะครับโอเคเนาะนะครับตัวนี้ตัวแรกนะครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับผม นี่เลยต่อไปนะครับตัวนี้เลยมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ Canon นะ Prima Twin S เนี่ยตัวนี้มันคือโซนฝั่ง ยุโรปจริงๆมันชื่อ Autoboy Mini นะครับผมตัวนี้ข้อดีของมันคือสลับมันเป็นเลนส์ fix นะ38 มิล f 3.5 สามารถสลับเลนส์นี่นะครับไปเป็น70 f6 ได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้เลนส์มันตัวเดียวกับ Autoboy F เพราะฉะนั้นเนี่ย เลนส์มันจะคมมากเลยแต่ราคาตัวนี้มันจะถูกกว่านะครับมันจะเบากว่าเยอะเลย Autoboy F ก็ราคา 3-4 พันบาทไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยเลนส์ตัวเดียวกันคุณภาพไม่ต่างกันเลยนะครับผมเนี่ย38 f 3.5 นะครับผม Prima Mini สภาพภายนอกเนี่ยก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมนี่นะครับ เปิดปิดแฟลชตรงนี้ได้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่คุณภาพดีนะครับเลนส์ fix ของ Autoboy นะครับผมนะครับ ดูต่อไปนะต่อไปก็เลยเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะผม ใช้ตัวนี้ ตัวไหนวะตัวนี้ นะครับผมตัวนี้นะตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผมก็คือเจ้านะครับ Canon นะครับ Autoboy Tele 6นะครับผมตัวนี้ข้อดีเขาคืออะไรครับข้อดีเขาคือสามารถถ่าย half frame ได้หรือจะถ่าย full frame ก็ได้ นะครับนี่ตรงนี้จะเป็นตัวที่ให้ปรับไหมเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเขียนว่าคูณ2นะครับถ้าเราจะถ่าย half frame ก็ดันนี้ไปเป็นคูณ2ถ้าดันกลับมาก็จะกลายเป็นถ่ายแบบปกติก็คือ ฟิล์ม1ม้วน36รูปก็ถ่ายได้36รูปเลยถ้าเกิดเราดันตรงนี้ฟิล์ม1ม้วนจะถ่ายได้72รูปนะครับผมนี่ตัวนี้เลยทำงานเต็มระบบนะครับสภาพดีๆเลยนะครับเนี่ยนะครับเลนส์เรือนใสนะครับผมโอเคเนาะนะครับตัวนี้นะ Canon Autoboy Tele 6นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นสุดท้ายของตระกูล Autoboy แล้วนะครับผมที่เป็นฟิล์มนะครับรุ่นสุดท้ายเลยนะครับเลนส์ระยะ35มิล f 3.5 นะครับผม นะครับ60เป็นสามารถปรับเลนส์ได้2ระยะนะครับเป็นเลนส์ fix นะครับถ่ายภาพดีมากแล้วเลนส์คมมากๆเลยด้วยตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ เลนส์คมมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะต่อไปนะครับต่อไปเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผม ก็คือนี่ครับผม Pentax นะครับ SPO 928 นะครับเลนส์ด้วยระยะ 28 มิลนะครับผมตัวนี้สามารถถ่ายภาพซ้อนได้นะครับแล้วก็ซูมได้ 90 มิลตัวนี้ตัวนี้ที่สภาพสวยๆเลยนะครับเนี่ยดูที่สภาพสวยนะครับผมนะฮะ นะครับผมนี่นะครับทำงานเต็มระบบนะครับผมนะฮะมีรีโมทด้วยนี่มีรีโมทให้ด้วยนะครับมีรีโมทด้วยนะครับผม นี่มีรีโมทมาด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากเพราะว่า Pentax เนี่ยเลนส์28 มิลมีไม่ได้เยอะมากแล้วตัวที่ทำแบบ28 มิลทุกคนเนี่ยทุกตัวของ Pentax เนี่ยเลนส์ออกมาดีทุกตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับผม นะครับโอเคแล้วก็มีตัวนี้นะครับผม Ricoh ตัวนี้นะครับน้องจิ๋วของเรา Ricoh MyPod นะฮะ Zoom Mini P นะครับผมนะฮะก็เป็นสาย street สาย snap ตัวหนึ่งเลยแล้วก็ใช้งานได้ดีมากเลนส์คมมากๆตัวรุ่นนี้นะครับผม นะฮะก็ตัวนึงที่ใช้งานง่ายตัวสีดำหน้าพกพานะครับถ่ายพาโนรามาได้นะครับผมเนี่ย snap สาย snap ตัวเนี้ยเหมาะมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ต่อไปตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเจ้า Minolta นะครับ Carbios 25 ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่หายากมากตอนนี้นะครับเพราะว่า มีแต่คนเขาซื้อกันเก็บนะครับแล้วก็กดเนี่ย on off ได้ไหม เปิดปิด เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผมทำงานเต็มระบบนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับนี่แฟลชติดนะครับผมนี่ตัวนี้ถ่ายพาโนรามาได้ด้วยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ดาราเกาหลีใช้นะคือ Carbios 25 นะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ภาพดีนะเลนส์มาด้วยระยะ 28 มิลนะนี่เห็นไหมเลนส์28 มิลนะครับเห็นไหมซูมได้70 มี macro mode ด้วยนะครับแฟลชเฟิร์ติดทุกอย่างทำงานเต็มระบบหมดเลยตัวนี้น่าใช้มากๆเลยเป็นตัวหนึ่งที่คุณภาพดีมากๆ Carbios 25 นะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไป ก็เป็น นี่ครับผมนี่ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ Pentax นะครับ SPO 105 SW เป็นตัวแรงมากๆ body อลูมิเนียมนะครับเลนส์28 มิลเหมือนกันนะครับเนี่ยเลนส์ค่อนข้างคมแล้วก็เป็น multi AF เนาะสภาพ body เนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับผมแล้วก็ body เนี่ยเล็กๆกระทัดรัดเนี่ยห้อยคอฟิตๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะ SPO 105 SW นะครับผมตัวนี้ นะครับผมทำงานเต็มระบบหมดเลยนะพวกนี้นะครับแล้วก็นี่นะ นี่นะครับผมPentax นะครับ FPO 140 ตัวนี้ก็สภาพสวยๆเหมือนกันนะครับผมนี่รอยนิดหน่อยนะครับทำงานเต็มระบบนะครับผมตัวนี้เลนส์เรือนใสหมดเลยนะครับ1 FPO 140 เป็นตัวหนึ่งที่น้องประวานนะครับถ่ายภาพดีถ่ายภาพซ้อนได้ในช่องมองเวลาโฟกัส ใกล้ๆมีชดเชย parallax ให้ดูในช่องมองทุกอย่างตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่จัดเต็มฟังก์ชันมามากๆนะครับผมFPO 140 ตัวนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็นะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวสุดท้ายต้องบอกเลยว่าเป็นตัว นี่นะครับผมนี่ก็คือเจ้านะครับผม Nikon 35 Ti นะครับมีรอยแค่ตรงเนี่ยตรงที่ฝาปิดหน้าเลนส์แค่นี้เองนะครับผมนี่ทำงานเต็มระบบนะเวลาใช้งานก็เปิดมันปึ๊บ เห็นไหมครับเลนส์ออกมานะครับเลนส์ระยะ35 2.8 เลนส์คมมากๆของ Nikon นะครับผมตัวนี้หน้าจอด้านบนเนี่ยชัดเจนหมดนะครับมีแค่รอยแค่ตรงนี้เองนะครับตรงฝาปิดด้านในตรงนี้ไอ้ฝาปิดด้านเลนส์ตรงนี้ที่มีรอยแน่นอนทำงานสวยๆทำงานเต็มระบบหมดเลย test ฟรีมาด้วยผมชอบมากนะครับเลนส์คมมากๆตัวนี้นะครับใครสนใจตัวไหนก็สามารถแคปหน้าจอมาแล้วส่งมาได้ที่ เพจฟิล์ม Camera Addict นะครับหรือว่า IG Camera_addict ได้นะครับหรือว่า Line นะครับเดียว Diamond นะครับ diawdiamond นะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจตัวไหนก็สามารถ สอบถามรายละเอียดได้นะครับผมประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ากล้องฟิล์มแต่ผมที่ผมเลือกมาแต่ละตัวผมจะเลือกตัวที่แบบคุณภาพดีมาทั้งนั้นเลยนะครับผมจะไม่ได้เลือกแบบ กล้องป๊อกแป๊กอะไรพวกนี้นะเพราะพวกนี้คือเป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้เองและชอบแต่ละตัวเนี่ยผมถึงซื้อมา ขายนะครับผมถึงจะเอามาขายไม่งั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดอยากให้แต่ละคนเนี่ยได้แบบกล้องดีๆใช้นะครับก็จะเลือกแต่กล้องที่คุณภาพดีๆมานะครับประมาณนั้นก็คือเอาง่ายๆซื้อจากเพจผมไปเนี่ยนะครับไม่ต้องพูดถึงครับรุ่นที่ซื้อไปแต่ละตัวเนี่ยคือรุ่นฮิตหมดเลยแล้วก็วันหนึ่งเบื่อจะไปขายต่อก็ไม่เสียราคาก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับประมาณนี้เนาะนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยขอบคุณมากครับ